แม่มันนี่กูเดือดบานเธอ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสวัสดี FC บ่าวยูรคนเดิมนะครับเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีย่ำเช้านะครับสันเช้าเพิ่งเริ่มงานเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางนอกก็ ฝนตกนะครับฝนลิ่นนะครับอากาศดีอากาศหนานอนนะครับ อากาศนา จุดๆๆเนาะ <laughs> นะครับเอาละครับมื้อนี้นะครับกับ พาพี่พาน้องมากินข้าวเช้าครับมื้อนี้ถือว่าได้โอกาสนะครับมีโอกาส ได้มากินอาหารแบบที่ว่า ก็คือ เป็นของกินเป็นอาหารที่คนทั่วโลกนะครับ นิยมกินนะครับเพราะว่าจะเป็นเมืองไทยเองหรือที่เป็นเมืองนอกต่างประเทศฝรั่งเองก็กินคือกันนะครับพี่น้อง ก็เมนูนี้ก็หากินยากครับนะครับหากินยากอีหลีนะครับโดนๆสิมีกินเท่านึงนะครับเนาะ หลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าเมนูหยังนะครับ มันอาจจะรู้นะครับอาจจะหรูหราที่สุดนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ นะครับ ไม่ยังเนาะว่าท่านว่านะครับปลาแดกบองครับผม <laughs> ปลาแดกบองครับปลาแดกบอง ปลาแดกบองครับปลาแดก เมนูที่คนทั่วโลก นิยมกินครับผมนะครับก็คือปลาแดกบองนี่นะครับผม นะครับนะแล้วก็ มะเขือเปราะครับ มะเขือเปราะ อ่อนๆครับจานงามๆจานใหญ่ๆนะครับเต็มจานเลยนะครับ อ่ะครับมาพี่น้องนะครับโอ้มากินข้าวด้วยกันครับ เนาะ พี่น้องครับ เมนูสุดฮิตของคนทั่วโลกนะครับ <laughs> มากินข้าวด้วยกันครับ มีเส้นนี้แหละครับพี่น้อง นะครับแล้วอยู่ได้กินไม่เส้นนี้แหละนะครับ ไม่มีอย่างไรครับ <laughs> แค่นี้ก็รู้แล้วครับนะครับสำหรับผมเองเนาะ แค่นี้ก็รู้แค่นี้ก็แซ่บแล้วนะครับ เพราะกินเพื่ออยู่เพื่ออยู่เพื่อกินนะครับเนาะนะครับมีอะไรก็กินอันนั้นนะครับ อ่ะมาครับมา สวัสดีช่วงประมาณจะ7 โมงเช้านะครับ กินข้าวก่อนนอนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับจ้ำปลาแดกครับผม นะมาพี่น้องโอ้ พูดจ้ำปลาแดกเป๊ะเป๊ะพูดข้ามเขาบานโอ้พี่น้องไอ้พูด ว้า สองพ่อแม่ก็มักกินกันพ่อลูก แซ่บอีหลี เกลือก็อ่อนครับอ่อนกรอบ คำยังไงพี่น้องเอ้ย <laughs> คำยังไงได้ บัดเนี่ย แหม บังเฮอเวอร์ <laughs> มาครับ มากินข้าวกันครับ ครับ โอ้ย กล้วยปลาแดก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง แม่ง สุดยอดพี่น้อง สองปูเลย เบิดสองห่อแล้วเขา โอ้ย แซ่บหลาย แล้วมันคำเขานะ บุญ เขากับหน้าคน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า แม่มันนี่ กูได้บานเธอ พี่น้องเอ้ย ข้าวติดมือพี่น้อง เอาละครับ มา พอหอมปากหอมคอเนาะ พี่น้องเนาะ ผมขออนุญาตกินต่อครับ กินให้อิ่มเลยแหละ <coughs> คันจะกินให้เบิดก็คือบ่เบิดพี่น้องเอ้ย หลายโพด <laughs> กินได้หลายมื้อเติบครับ นะครับ กินได้หลายมื้อเติบนะ พ้อกันในคลิปหน้านะครับ แต่ตอนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะครับนะ อาจจะซี้ผิดแหน่จักหน่อย <laughs> เริ่มมั่วแล้วนะครับ ซี้ผิดแล้วนะ พ้อกันในคลิปหน้านะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนนะครับ โอ้ แซ่บหลายนะครับ บ๊ายบาย